ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับร้านเสื้อการ์ดมือสองเชียงรายนะครับเดี๋ยวผมเอาเสื้อการ์ดของ Triumph ทรงคลาสสิกมาให้นี่ สวยมากตัวนี้นะครับ ไซส์เป็นไซส์ S เนาะ อกสามสิบแปด ยาวยี่สิบสี่นะ งานเป็นหนังสวย บอกเลยว่าสวยมากๆกระดุมทุกเม็ดเลย กระดุมทุกเม็ดปั๊ม Triumph นะครับ ปั๊ม Triumph หัวไหล่เป็นงานปัก Triumph นะครับแล้วก็ตรงชายเสื้อนี่เขาจะ คล้ายๆงานปักนะเป็นการตอกหนัง นะครับเป็นรูป Triumph โลโก้นะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างฟังก์ชันนะครับผม ตัวนี้ เป็นไซส์ S ก่อนว่าเบื้องต้นนะครับมีการ์ดมาให้ห้าจุดนะ มีกันหนาวมาให้หนึ่งตัว หก สามสิบหกค่อนข้างจะตึงนะลองใช้เพื่อนๆชมดูก่อนนะ ก็ค่อนข้างตึงละ สามสิบหกต้องเขมวพุงพอสมควร ผมอกสามสิบหกตัวนี้มันอกสามสิบแปดนะ ก็คงต้องตัวเล็กกว่าผมนิดนึงกำลังจะดี แต่งให้ ครบก่อน นะครับนี่ ด้านหลังนะครับ ปลายแขนเขาเป็นซิปขยายใส่ถุงมือเนาะ คนตัวเล็กหน่อยหรือน้องผู้หญิงก็จะดี กระดุมบอกเลยทุกเม็ดปั๊มโลโก้หมดเลยนะครับ มี กระเป๋าตรงด้านข้างนะครับกระเป๋าด้านข้าง การ์ดข้อศอก หัวไหล่มีให้หลังมีให้ มีกันหนาวด้วยมีกันหนาวถอดได้นะ ตัวนี้ผม หกสามสิบหกนะครับสูงร้อยหกสิบห้า ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะต้องตัวเล็กกว่าผมหน่อยหรืออ่าน้องผู้หญิงก็จะดีเลยนะตัวนี้แต่ให้ อารมณ์คลาสสิกมากๆเลยสวยมากตัวนี้ผมบอกเลย ยัง ที่ได้มายังไม่เคยมีตัวไหนสวยเท่านี้เลยนะครับสำหรับอ่า Triumph นะ กันหนาวก็ถอดได้นะครับ กันหนาวก็ถอดได้ตัวเนี้ย นี่ถอดได้ก็จะบางลงอีกนะครับ ก็จะบางลงอีกตัวนี้ การ์ดมีให้ครบนะเมื่อกี้ผมถอดการ์ดหลังออกเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวผมใส่คืนให้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ย่นๆสวยแล้วก็ให้ให้ตัวได้นิดหน่อยเนาะเอวปรับได้อะนะ เอวปรับได้แล้วก็ตรงสะโพกเนี่ยขยายได้ ขยายได้ งานดีมากหนังตัวนี้ผมซักให้แล้วเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วก็ที่เหลือเพื่อนๆไม่ต้องซักอีกเลยนะครับใช้สเปรย์ทำความสะอาดหนังอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวหนังมันจะเสีย สวยตัวนี้ลงไขปลาวาฬอีกสักรอบหนึ่งนะกิ๊กเลยกิ๊กเลย บอกได้เลยว่ากิ๊กนะ ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับ Triumph ตัวนี้ เบิกศูนย์นี่หมื่นกว่าแน่นอนนะครับผม เบิกศูนย์นี่หมื่นกว่าแน่นอนนะ โอเคนะครับสำหรับทรงหนังนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีทรง Sport เข้ามาเดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ